ครับ สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 28 นะครับ ก็สำหรับไต้หวันจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยครับ เดี๋ยวลงบ้าง เดี๋ยวไม่ลงบ้าง ก็เนื่องจากยอดวิวผมดูแล้วคนเล่นน้อยนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นวันไหนที่มีลาวพัฒนาเข้ามาแทรกผมก็จะไม่ค่อยได้ลงนะครับ ส่วนมากถ้าจะลงก็จะลงเป็นวัน อังคาร นะครับ อังคารแล้วก็ไม่ก็ศุกร์เลย อังคารเนาะอังคารพฤหัสประมาณนี้ผมว่าถ้าที่เท่าที่สังเกตดูที่ผมลงเองนะ <laughs> และนอกจากอาทิตย์ไหนเดินก็จะพยายามวางครับเช้านี้ไต้หวันเปิดที่ลบครับ 69061 ครับ 69061 ท่านใดชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับเช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ 1 ครับ วิ่งบนลูดล่าง 1 ครับ 3 คู่ที่ผมชอบนะครับ 0150 ครับ 0150 0150 0150 9160 9160 5100 โอเคครับ 3 คู่ที่ชอบนะครับ มัด0เข้าไปครับ 001 011 091 051 005 055 006 066 แล้วก็ตอง0ครับ สำหรับไต้หวันรอบแรกได้ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ วางแผนการให้ดีๆครับ สวัสดีครับผม